พาไปดูเขตแรกครับเขตแรกก็คือเขตดุสิตฮะ บางซื่อดุสิตเขตเจ็ดครับ เขตนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นเขตที่ไม่ธรรมดาฮะเพราะว่าเป็นการแข่งขันกันของผู้กองมาร์คกับหมอเอกผู้กองมาร์คก็คือร้อยตำรวจเอกวัฒนรักษ์สุรนาถสุรนาถยุทธนะครับเป็นรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะฮะเด่นเรื่องสิ่งแวดล้อมหล่อชนหล่อหมอเอกนายแพทย์คณวัฒน์จันทรราวัลย์นี่ก็ใหม่ถอดด้ามเป็น New Dem ของเดโมแครตหรือว่าประชาธิปัตย์ซึ่งหมอเอกก็จะเด่นเรื่องสาธารณสุขเรื่องการแพทย์มีนโยบายที่เด่นแตกต่างกันแต่หล่อพอๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยครับว่าพื้นที่เขตเจ็ดกทมเป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างเป็นยังบลัดมาแข่งกันนะฮะจริงๆประสบการณ์ของผู้กองมาร์คอาจจะมากกว่านิดนึงนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ขอบอกผู้ชมนิดหนึ่งว่าพื้นที่นี้นะฮะที่ตอนนี้ประชาธิปัตย์สู้กับเพื่อไทยเดิมทีมันเป็นพื้นที่บางซื่อนะครับซึ่งตอนนั้นคุณเอ็มชื่นชอบคงอุดมลูกของคุณชัดเตาปูนเนี่ยนะครับ เคยครองพื้นที่มาก่อนแต่สมัยนั้นคุณเอ็มยังสังกัดพรรคประชาธิปัตย์แต่ปัจจุบันแยกไปก่อตั้งพลังท้องถิ่นไทยและเขตนี้คุณเอ็มส่งภรรยาลงแทนนะฮะ แต่กระแสพรรคนะครับต้องยอมรับว่าไม่แรงเท่าสองพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยและประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นกรุงเทพเขตเจ็ดบางซื่อดุสิตมันนะฮะวันนี้คงไฟกันสนุกต่อกันที่เขตเก้าหลักสี่จตุจักรครับ เขตนี้ก็ยังคงเป็นเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ที่สู้กันสนุกนะฮะเพราะอะไรครับเพราะทางฝั่งเพื่อไทยดูนามสกุลนะฮะ เทียนทองนี่คือคุณอ๊อฟสุรชาติเทียนทองลูกของคุณเสนาะเทียนทองนะครับอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยในขณะที่ทางฝั่งประชาธิปัตย์ก็คือผู้การแต้มนะฮะฉายามือปราบหูดำนะครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยเพราะฉะนั้นเขตเก้าซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นของพรรคเพื่อไทยที่คุณอ๊อฟเนี่ยเป็นแชมป์เก่าอยู่แล้วเคยโค่นพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนแต่ครั้งนี้ประชาธิปัตย์ส่งตัวใหญ่เบอร์ใหญ่ก็คืออดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอย่างผู้การแต้มลงแข่งขันเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าผลงานเรื่องการปราบปรามยาเสพติดเพราะเขตนี้ก็ยาเสพติดไม่ใช่น้อยก็อาจจะเป็นตัวที่ทำให้เกมพลิกได้ในครั้งนี้นะครับก่อนหน้านี้โผล่ออกมาสูสีนะฮะเพราะฉะนั้นไม่รู้เหมือนกันเพื่อไทยเขาก็มั่นใจนะครับประชาธิปัตย์ก็สู้เต็มที่เพราะฉะนั้นเขตนี้วันนี้ก็ลุ้นกันสนุก ต่อกันที่เขตสิบสามครับบางกะปิวังทองหลางนะฮะเขตนี้ก็เป็นหน้าใหม่ ไฟแรงเฟอร์สู้กันจริงๆต้องบอกแบบนั้นนะฮะทางฝั่งเพื่อไทยคือคุณปุ้นตรีรัตน์สิริจันทโรภาสนะครับรอบนี้เนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์หมายมั่นเต็มที่แล้วก็ลงพื้นที่พร้อมกับคุณปุ้นบ่อยนะครับผมก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์มาแล้วสองครั้งปุ้นแข่งกับนะครับน้องใหม่เช่นเดียวกันแต่มาแรงมากๆก็คือคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์หลานของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้แม้ว่าไอติมจะดำไปมากนะฮะเพราะว่าลงพื้นที่หนักแต่กระแสของไอติมมาแรงแต่โพลของเพื่อไทยเขาก็บอกว่าสูสีครับเพราะฉะนั้นยังบัตรในเขตบางกะปิวังทองหลางคงจะสู้กันสนุกแต่พื้นที่นี้พื้นที่เดิมเป็นของคุณณัฐบรรทัดฐานนะครับเป็นเจ้าของพื้นที่ประชาธิปัตย์เคยครองพื้นที่นี้มาก่อนนะครับแต่ถ้าแยกออกไปนิดนึงคือบางกะปิก็เคยเป็นพื้นที่เดิมของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เท่ากับว่าพอมันควบรวมกันมาแล้ววังทองหลางเคยเป็นของประชาธิปัตย์ บางกะปิเคยเป็นของเพื่อไทยพอตอนนี้รวมกันแล้วจะออกหน้าไหนลำบากนะฮะแต่ก็ยังคงเป็นการขับเคี่ยวกันของเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ครับ ต่อกันที่เขตสิบสี่บึงกลุ่มคันนายาวครับเขตนี้ขึ้นมาฮะ เขตนี้สู้กันสามพรรคแล้วครับเริ่มสนุกฮะเพื่อไทยนำโดยเสี่ยเอกพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนะครับส่วนประชาธิปัตย์นะฮะนี่หน้าใหม่จากนิวเดมเหมือนกันน้องพรหมพรพรหมวิกิตเศรษฐ์นะครับลูกของคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ในขณะที่รวมพลังประชาชาติไทยนะฮะหรือว่ารอปชของลุงกำนันส่งคุณแมนเจริญวันลงมาแข่งขันด้วย เขตนี้ต้องยอมรับว่าเสี่ยเอกพลภูมิเนี่ยมีแต้มต่อในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็เคยทำงานการเมืองมาตั้งแต่สมัยเป็นสกขณะที่คู่แข่งอย่างน้องพรหมจากประชาธิปัตย์พรรษาทางการเมืองน้อยกว่ามากฮะ ถนัดภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยด้วยนะครับแต่ก็มาลงสู้แทนคุณพ่อคือคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ที่เคยพ่ายแพ้เสี่ยเอกมาแล้ว น้องพรหมก็บอกไม่ได้ไม่เป็นไรแต่จะสู้เต็มที่เพื่อสีฟ้าประชาธิปัตย์นะครับก็ตอนนี้ก็ยังขับเคี่ยวกันอยู่แต่พอมันมีตัวสอดแทรกขึ้นมาก็คือคุณแมนถือว่าคุณแมนเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับเสี่ยเอกเพราะว่าก็เป็นสกเก่าในพื้นที่เช่นกันและเป็นความหวังเดียวในกรุงเทพของพรรครปชหรือพรรคลุงกำนันด้วยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่างานนี้นะฮะสู้กันสามฝ่ายนะครับใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวลุ้นกันแต่ว่าบึงกลุ่มคณะยาวต้องยอมรับว่าเพื่อไทยเขาหมายมั่นมากฮะ ต่อกันที่สิบแปดครับเขตสิบแปดลาดกระบังฮะเขตนี้เป็นเขตที่สู้กันระหว่างพรรคพลังประชารัฐนำโดยคุณวิสูตรสำเร็จวานิชและพรรคเพื่อไทยนะครับก็คือคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชเห็นนามสกุลไหมฮะ นามสกุลเอ๊ะทำไมนามสกุลมันเหมือนกันเออนี่มันศึกสายเลือดหรือเปล่าครับเขตสิบแปดกทมเป็นฐานเสียงเดิมของเพื่อไทยนะครับซึ่งคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชเป็นแชมป์เก่าแต่ครั้งนี้กลับมีวิสูตรสำเร็จพาณิชย์อดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่เคยสังกัดพรรคเพื่อไทยเหมือนกันและมีศักดิ์เป็นคุณอานะครับแต่คุณอาเนี่ยย้ายไปอยู่พลังประชารัฐแข่งกับหลานของตัวเองฮะ ก็เลยกลายเป็นพลังประชารัฐกับเพื่อไทยแข่งกันในเขตสิบแปดลาดกระบังซึ่งคราวที่แล้วเพื่อไทยเขาครองพื้นที่งานนี้สนุกครับ โอ้ยขอกินน้ำอึกนึงแค่กรุงเทพก็มันแล้วฮะ ไหนๆก็กรุงเทพแล้วไปดูสุพรรณแล้วกันภาคกลางนะฮะต่อกันที่สุพรรณครับ สุพรรณพาไปดูเขตสามฮะ ต้องบอกว่าเขตนี้มันมากครับเพราะปกติแล้วสุพรรณต้องชาติไทยพัฒนาแน่นอนศิลปะอาชาหลายคนรู้แบบนั้นแต่รอบนี้ไม่แน่ครับเพราะเป็นการดวลกันของคุณประพัฒน์ไพรสุทนและคุณจองชัยเที่ยงธรรม เรียกว่าประวัติของคู่นี้สู้กันสนุกมากๆแต่รอบนี้ผมเล่าสั้นๆก่อนเขตสามเนี่ยเป็นฐานเสียงเดิมของพรรคชาติไทยพัฒนาที่น่าสนใจก็คือคู่แข่งทั้งสองคนสูสีกันเพราะเป็นสสหลายสมัยมาแล้วทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันภายใต้นะครับคุณบรรหารศิลปะอาชาในพรรคชาติไทยพัฒนามาก่อนแต่สุดท้ายคุณจองชัยเที่ยงธรรมคนขวาครับย้ายไปสังกัดภูมิใจไทย ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองคนต่างส่งลูกหลานของตนเองเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในเขตสี่สุพรรณบุรีอีกด้วย คุณประพัฒน์ส่งคุณยุทธนานะครับโพธิสุทนซึ่งเป็นหลานเนี่ยลงสังกัดพลังประชารัฐส่วนคุณจองชัยส่งลูกชายคุณเสมอกันเที่ยงธรรมสังกัดพรรคชาติไทยพัฒนาเข้าแข่งขันเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าสุพรรณบุรีนะครับคนเคยรักนะฮะตอนนี้กลายเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแข่งกันสนุกมากๆทีเดียวครับต้องไปรุ้นกันว่าภูมิใจไทยจะสอดแทรกชาติไทยพัฒนาได้เยอะขนาดไหนขยับไปอีกนิดนึงฮะไปที่ลพบุรีครับ ลพบุรีไปดูเขตสามครับเขตสามนี่แข่งกันสามพรรคไฟกันมันอีกแล้วนะฮะอำนวยคลังผาชื่อนี้คุ้นๆไหมรอบนี้มาในนามพรรคพลังประชารัฐครับต้องต่อสู้กับคุณพหลวรปัญญาจากพรรคภูมิใจไทยและคุณอุบลศักดิ์บัวหลวงงามจากพรรคเพื่อไทยเขตสามลพบุรีเนี่ยถือว่าเป็นการแข่งกันระหว่างศิษย์เก่าเพื่อไทยหมดเลยนะฮะทั้งสามท่านนี่เคยอยู่เพื่อไทยมาก่อนก่อนที่คุณอำนวยจะย้ายไปพลังประชารัฐนะครับคุณพหลจะย้ายไปภูมิใจไทยพื้นที่นี้ใครจะครองนะฮะต้องบอกเลยว่างานนี้สนุกเพราะอย่างคุณอำนวยคลังผาหลายคนคุ้นชื่อเคยเป็นประธานวิปรัฐบาลมาก่อนและตัดสินใจย้ายขั้วในนาทีสุดท้ายไปซบพลังประชารัฐโดนพลังดูดมหาเวทดูดดาวเข้าไปเพราะฉะนั้นงานนี้สนุกเพราะเขตนี้แข่งกันถึงสิบสี่คนด้วยกันครับ โอ้นี่คือภาคกลางนะฮะผมเลือกมาจริงๆมีเยอะกว่านี้ ขยับขึ้นไปภาคเหนือดีกว่า ภาคเหนือเนี่ย นะครับมีเก้าจังหวัดคราวที่แล้วมีสามสิบหกที่นั่งเพื่อไทยกดไปสามสิบห้าครับประชาธิปัตย์ได้ไปหนึ่งได้แค่ที่จังหวัดเดียวซึ่งก็มีเขตเดียวด้วยคือแม่ฮ่องสอนแต่รอบนี้ก่อนจะไปถึงแม่ฮ่องสอนผมขอโฟกัสที่เชียงรายจริงๆเชียงรายมีหลายเขตที่สนุกนะฮะอย่างเขตสามเขตห้าแต่ผมเลือกเขตหนึ่งมาเล่าให้ฟังก่อนสำหรับกลางวันเพราะเวลามีน้อยเขตหนึ่งเนี่ยสามารถแก้วมีชัยชื่อนี้คุ้นหูแน่นอนจากพรรคเพื่อไทยต่อสู้กับคุณรัตนาจงสุทธานามณีนะครับพรรคพลังประชารัฐเขตนี้ชัดเจนครับฐานเสียงเดิมคือเพื่อไทยครองมานานคุณสามารถก็คือแชมป์เก่าแต่คู่แข่งหน้าใหม่ตอนนี้ที่เขาบอกว่าสูสีอย่างคุณรัตนาเพราะว่าคุณรัตนาเนี่ยเป็นภรรยาของคุณวันชัยจงสุทธนามณีนะครับซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีนครเชียงรายแล้วก็มีฐานเสียงมีอำนาจบารมีอยู่พอสมควรในอำเภอเมืองเชียงรายพอครั้งนี้ส่งภรรยาลงร่วมแข่งขันในนามสังกัดพรรคพลังประชารัฐทางพลังประชารัฐก็หมายมั่นว่าจะสามารถช่วงชิงเก้าอี้จากเพื่อไทยมาได้ทั้งสองคนเคยเป็นสสมาก่อนรู้จักกันดีในพื้นที่ก็เป็นคนเคยรักเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นงานนี้น่าสนุกครับที่เชียงราย จากเชียงรายกระโดดไปเชียงใหม่เชียงใหม่เนี่ยพูดกันตรงๆที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อไทยครองไม่ต้องพูดกันเลยทีเดียวแต่ว่าเขตห้าฮะสนุกครับ คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทยนะครับเจอกับคุณเดือนเต็มดวงณเชียงใหม่พรรคพลังประชารัฐเขตห้าฐานเสียงเดิมนะครับคือฐานเสียงของคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ที่ตอนนี้ไม่ต้องอธิบายนะฮะว่าแชมป์เก่าคนนี้อยู่ที่ไหนนะครับอยู่ในเรือนจำนะฮะแต่เนื่องจากปัจจุบันก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าพอคุณบุญทรงไม่อยู่แล้วนะครับ ทางตระกูลของ คุณบุญทรงนะฮะก็คือตระกูลตริยาภิรมย์เนี่ยก็หันไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐนะครับเพราะฉะนั้นพอได้สังกัดพลังประชารัฐปุ๊บก็มีการส่งเดือนเต็มดวงณเชียงใหม่เข้าแข่งขันกับคุณสมพงษ์ซึ่งคุณสมพงษ์เนี่ยจริงๆเป็นอดีตรัฐมนตรีแล้วก็เป็นสสหลายสมัยงานนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเดือนเต็มดวงเนี่ยนะครับ อาจจะยังมีบารมีน้อยกว่าแต่ก็มีลุ้นนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณเดือนเต็มดวงก็เคยเป็นสสของเชียงใหม่ก็จะมาช่วยหาเสียงด้วยเช่นเดียวกัน จากเชียงใหม่ไปกันที่ภาคอีสานครับภาคอีสานคือพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด คือภาคที่มีสสมากที่สุดแบบแบ่งเขตคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกที่นั่งในคราวที่แล้ว ในยี่สิบจังหวัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกที่นั่งเพื่อไทยกดไปหนึ่งร้อยสี่ที่นั่งครับ ภูมิใจไทยกดไปสิบสามประชาธิปัตย์ได้แค่สี่ ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินคราวที่แล้วได้สี่และชาติไทยพัฒนาได้แค่หนึ่งเพราะฉะนั้นรอบนี้เพื่อไทยก็หมายมั่นปั้นมือมากว่าอีสานนะฮะจะกดให้ได้มากที่สุดแต่ผมขออนุญาตยกมาหนึ่งจังหวัดพอก็คือโคราชจริงๆโคราชแข่งกันดุเดือดเป็นศึกช้างชนช้างหลายเขตมากๆแต่ผมขอเจาะที่เขตสามครับ โคราชเขตสามกราฟิกขึ้นมาฮะ นี่เป็นการแข่งขันระหว่างคุณประเสริฐบุญชัยสุขของพรรคชาติ อ่าถูกต้องครับนะฮะ คุณประเสริฐจันทรรวงทองของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็คุณ ประเสริฐบุญชัยสุขของพรรคชาติพัฒนาแล้วก็คุณจันทิมาโกศินรักษาของพรรคพลังประชารัฐเขตสามเนี่ยเป็นฐานเสียงเดิมของคุณประเสริฐบุญชัยสุขนะครับเป็นแชมป์เก่าแต่เนื่องจากพอมันมีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่คุณประเสริฐจันทรวงทองจากพรรคเพื่อไทยที่เคยเป็นแชมป์เก่าจากเขตสิบสี่ก็เลยต้องมาเข้าร่วมวงแข่งในเขตนี้ด้วยเพราะว่าฐานเสียงเดิมของเขาในหกตำบลของอำเภอสีคิ้วถูกย้ายมาเขตนี้เพราะฉะนั้นไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องแข่งเขตนี้ด้วยส่วนพลังประชารัฐก็ตัดสินใจส่งคุณจันทิมาโกสินทร์รักษาซึ่งเป็นนายกอบตหนองตะไก้อำเภอสูงเนินซึ่งมีประสบการณ์ในท้องที่เข้าแข่งขันดังนั้น เขตนี้แข่งกันสนุกฮะสามฝ่ายเลยทีเดียวนี่ยังไม่ได้พูดภาคใต้เลย นะฮะขออนุญาตไปภาคใต้กันบ้างแล้วกันจริงๆอีสานนี่มีเยอะมากแต่อะภาคใต้แล้วกันภาคใต้คราวที่แล้วสิบสี่จังหวัดห้าสิบสามที่นั่งนะครับพรรคประชาธิปัตย์กดไปห้าสิบครับ มาตุภูมิเอาไปหนึ่งภูมิใจไทยหนึ่งและชาติไทยพัฒนาหนึ่งไม่มีเพื่อไทยเลยแต่รอบนี้ว่ากันว่าการกำเนิดเกิดขึ้นของนะฮะรวมพลังประชาชาติไทยหรือรปชหรือพรรคลุงกำนันรวมถึงการลงพื้นที่ของอนาคตใหม่อาจทำให้ฐานเสียงภาคใต้ของประชาธิปัตย์สั่นคลอนผมขออนุญาตพาไปที่เขตสี่สุราษฎร์ธานีครับ เห็นนามสกุลก็รู้แล้วนะครับคุณเชษฐ์เทือกสุบรรณจากรปชแข่งกับคุณสมชาติประดิษฐพรจากประชาธิปัตย์ เขตสี่นี่เนี่ยจริงๆแล้วมันคือเขตของคุณสุเทพเทือกสุบรรณหรือว่าลุงกำนันคนตระกูลเทือกสุบรรณเนี่ยครองพื้นที่มาโดยตลอดพอคุณสุเทพออกมาตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยคุณเชนเทือกสุบรรณก็เลยต้องรักษาแชมป์นะฮะซึ่งจริงๆเขาก็เป็นแชมป์เก่าหลายสมัยเนี่ยนะครับ ก็ย้ายจากประชาธิปัตย์ไปสังกัดรวมพลังประชาชาติไทยด้วยแล้วก็ลงเขตนี้เพื่อจะเรียกว่ารักษาเก้าอี้เอาไว้แต่ไม่ได้รักษาให้ประชาธิปัตย์นะรักษาเพื่อไปเชียร์พลเอกประยุทธ์นะครับประชาธิปัตย์ก็เลยต้องส่งคุณสมชาติประดิษฐพรลงแข่งขันคุณสมชาติเองก็เคยเป็นสจนะฮะฉายาสจอ้อยเป็นอดีตนายกอบจสุราษฎร์ธานีมีกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวคะแนนอยู่ในมือมากมายเพราะฉะนั้นแม้ว่าเทือกสุบรรณจะเป็นต่อแต่ไม่ได้หมายความว่าประชาธิปัตย์จะช่วงชิงเขตสี่สุราษฎร์ธานีไม่ได้ก็สนุกทีเดียว อ่ะอีกสักเขตหนึ่งครับเขตหนึ่งยะลาเขตหนึ่งยะลานี่สู้กันสามฝ่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์พลังประชารัฐแล้วก็พรรคประชาชาตินะครับเพราะว่าเขตหนึ่งยะลาเนี่ยเป็นฐานเสียงเดิมของพรรคประชาธิปัตย์ที่มีคุณประเสริฐพงษ์สุวรรณสิริเป็นแชมป์เก่าครั้งนี้ส่งคุณภูริพงษ์พงษ์สุวรรณสิริอดีตรองนายกอบจยะลาแล้วก็มีศักดิ์เป็นลูกชายเข้าแข่งขันแทนส่วนพลังประชารัฐส่งคุณอาดิลันอาลีอิสฮะทนายความมุสลิมที่ว่ากันว่ามีผลงานว่าความให้ผู้ถูกกล่าวหาคดีความไม่มั่นคงในพื้นที่มากมายเรียกว่าเป็นขวัญใจชาวบ้านลงชิงตำแหน่งพลังประชารัฐก็ไม่ธรรมดาและคู่แข่งที่สูสีอีกคนหนึ่งก็คือคุณสัญญาสุวรรณโพอดีตรองนายกเทศมนตรีนครยะลาสังกัดพรรคประชาชาติที่มีคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นคนในพื้นที่ครับ นี่คัดมาแบบไวๆให้เห็นนะฮะว่าช้างชนช้างหรือว่าบรรดาเขตเลือกตั้งที่มีความเข้มข้นแน่นอนมีหลายพื้นที่มากๆ